มีพวกเรา ห้า แฟรนไชส์หลักพันแต่กำไรหลักหมื่นมีอะไรบ้างไปดูกันหนึ่งเลยคือชอบเนื้อ อันนี้ชื่อแฟรนไชส์นะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อโคขุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และที่สำคัญมีหลากหลายรสชาติมาก ตัวอย่างเช่นรสมาล่าหรือว่าพริกไทยดำเนาะอันนี้สนนราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเอง สอง กะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทย อันนี้เนื้อแป้งบางไส้แน่นเลยนะ เริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเอง สาม มาล่าซัปปะกริล อันนี้มาจากเชียงใหม่เนาะ ในราคาเริ่มต้นที่ สี่พัน บาท สี่ สเต็กฮิปสเตอร์ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันเยอะเนาะ เขามีทั้ง เนื้อหมูไก่แล้วก็ปลาเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลากหลายรสชาติให้เราเลือกด้วย ในราคาเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาท และลำดับสุดท้ายลำดับที่ ห้า กล้วยทอดติดดาว อันเนี้ยด้วยแป้งสูตรพิเศษของเขาเนี่ยทำให้กรอบนาน สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว ในราคาเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจแฟรนไชส์ราคาหลักพันอย่างนี้ก็ลองติดต่อไปที่ชื่อต่างๆเนาะ หรือถ้าใครเปิดอยู่แล้วเนี่ยก็เล่าให้พี่กิตฟังบ้างเนาะ กดติดตามพี่กิตไว้ เดี๋ยวพี่กิตหาสาระดีๆอย่างนี้มาฝากอีก